เป็นที่มาของคำว่า clean room หรือว่า positive pressure ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ห้องผ่าตัดเนี่ยสะอาดหรือว่าปลอดเชื้อเนี่ยหลักๆก็เนี่ยดูถ้าติดแอร์ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ใช่
ค่ะ อืม
clean room อยู่แล้วนะฮะ
ก่อนตัดสินใจดูดไขมันต้องห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนใหม่นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องผ่าตัดนะคะที่ amara clinic ค่ะว่าด้านในนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ และเวลาคุณหมอทำการดูดไขมันนะคะ ห้องผ่าตัดมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ใหม่มีความสงสัยค่ะว่าห้องผ่าตัดดูดไขมันเนี่ยมีความสำคัญจริงไหมคะ
สวัสดีครับ
แล้วที่เขาบอกกันว่าเราไม่สามารถใช้ห้องผ่าตัดดูดไขมันเนี่ยที่เป็นห้องธรรมดาได้ อันนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วการดูดไขมันที่อันตรายเนี่ยห้องผ่าตัดมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะคุณหมอ
ได้คำถามเยอะอย่างนี้เดี๋ยวไปตอบกันข้างในห้องผ่าตัดเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ นี่เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ แต่ว่าที่ใหม่สะดุดตาคืออันนี้ค่ะคุณหมอ อันนี้มันคืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการว่างั้นเถอะเป็นตัวศูนย์ปฏิบัติการในห้องผ่าตัดตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ค่ะ อืม
control อุณหภูมินะเป็นการดูความชื้นนะฮะแล้วก็จริงๆมันมีตัว
ค่ะ อื ม
alarm ในหลายๆอย่างนะฮะมันก็จะมีในเรื่องของความดันหรือ
ค่ะ
pressure ด้วยนะแต่ว่าหลักๆที่ control หลักๆก็
อืม
control อุณหภูมิ
ค่ะ
control ความดันในห้องผ่าตัดอ่าแล้วก็จะมีเรื่องมอนิเตอร์เรื่องความชื้นซึ่งมันก็จะมีเกจตรงนี้อยู่เกจตรงนี้ฮะมันก็จะเป็นเกจที่โชว์ว่าห้องของเราเนี่ยเป็นความดันบวกอยู่หรือเปล่าสำคัญมากนะครับว่าตัวห้องผ่าตัดเราอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
clean room ที่แท้จริงจะต้องเป็น positive pressure
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่นอกห้องผ่าตัดเขาจะไม่ได้เรียกว่าเป็นความดันบวกหมายความว่าอากาศก็จะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ดีกว่าหมายความว่าเชื้อโรคฝุ่นทั้งหลายอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละมันก็จะไม่ไปไหนเกาะอยู่ไหนก็เกาะอยู่อย่างนั้นแต่ความว่าความดันบวกอ่ะมันหมายความว่าในห้องอ่ะมันจะทำให้เกิดความดันที่มันบวกขึ้นมามากกว่าศูนย์แน่นอนตามหลักการเหมือนน้ำน้ำจากไหลจากที่สูงไปที่ต่ำใช่ไหมอ่ะเหมือนกันความดันอากาศก็เหมือนกันก็จะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำเหมือนกันอ่ะเพราะงั้นถ้าในห้องของเราเนี่ยเป็นบวกทุกอย่างมันก็จะไหลออกไปนะเพราะงั้นพวกฝุ่นพวกเชื้อโรคพวกนี้มันก็จะวิ่งออกจากห้องไปเป็นที่มาของคำว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอ ค่ะ ค่ะ วิ่งออกไป
clean room หรือว่า positive pressure ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ห้องผ่าตัดเนี่ยสะอาดหรือว่าปลอดเชื้อคือไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวสำคัญมากๆนะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็จะมีเกจบอกว่าโอเคพอเราเปิดเครื่องเราเปิดห้องการทำงานของห้องปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดว่าห้องเราเนี่ยเป็นบวกจริงๆหรือเปล่าหน้าจอของทุกอย่างหมอจะเป็นดิจิตอลก็คือจะเป็นไอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ หน้าจอ อืม
โอ ที หมายความว่าทุกอย่างในนี้
ค่ะ
ไอ โอ ที หมดหมายความว่าจริงๆอ่ะหมอไม่ต้องเข้ามากดตรงนี้เลยหมอสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่ตั้ง
ค่ะ
pressure อะไรเงี้ยหมอก็สามารถ
ค่ะ
setting ในมือถือได้เลยฉะนั้นมันก็ทำให้สะดวกสบายขึ้นนะคุณหมอดมยาที่อยู่ด้านในเงี้ยจะปรับอุณหภูมิก็สามารถปรับในมือถือได้เลยนะฮะแล้วคราวนี้มันก็จะมีตัว alarm ก็จะเป็นตัวแก๊สนะฮะทั้งหลายแก๊สที่ใช้ในการรักษาพวกนี้มันก็จะมีอยู่เป็นออกซิเจนมีไนตรัสมีพวกอากาศอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นตัวบอกว่าโอเคตอนนี้แก๊สทั้งหลายยังมีอยู่อย่างนี้ดีกว่ามีอยู่เพียงพอในการรักษาคนไข้หรือเปล่าสองปัจจัยนี้สำคัญมากๆในการรักษาเราจะเปิดตอนใช้งานห้องผ่าตัดพอพอจะมีเคสจริงๆเราจะไม่ไม่เปิดคือหมายความว่าเราจะไม่ได้เปิดทันที
ค่ะ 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 เนาะ ค่ะ ค่ะ ใช้งาน อื
ผมว่ามีเคสอะคุณใหม่จะผ่าตัดเนี้ยเราเราเปิดเราเปิดตอนคุณใหม่อยู่เลยไม่ใช่อ่าจริงๆเราต้องเปิดไว้ก่อนอ่าพอเราเปิดไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ใช้เวลาในการที่ทำให้ห้องตรงนั้นอ่ะมันสะอาดอ่าซึ่งปกติก็เปิดทิ้งกันไว้สักพักเลยฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม เปิดเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
ใช่เปิดเตรียมความพร้อมให้เพื่อให้ห้องตรงนั้นอ่ะเป็นสภาวะที่ปลอดภัยหรือปลอดเชื้อที่สุดก่อนที่คนไข้จะเดินเข้ามา
ค่ะ อืม
เรามีการเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนคนไข้จะเข้ามาแล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ ก่อนที่คุณหมอจะเข้าห้องผ่าตัดคุณหมอทำอะไรก่อนคะอันดับแรก
อุ้ยก็ล้างมือ
ล้างมือใช่ไหม
อ่าล้างมือ ใช่แล้วก็จะเป็นล้างมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซน
อ่า
transfer zone นะก็จะเป็นโซนที่เป็น
ค่ะ
semi sterile อ่ามันก็จะมีแบ่งเป็นโซนนะโซนข้างนอกเลยเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
dirty zone หมายความว่าเป็นโซนที่สกปรกก่อนคือคือที่เรายืนเดินกันเนี่ยพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นโซนสกปรกแล้วก็ต่อมาพอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นเขาเรียกว่าโซน
อืม ค่ะ
semi sterile semi sterile หมายความว่ากึ่งปลอดเชื้อโอเคก็คือมีการแยกละมีการจำกัดคนเข้า
อื ม ค่ะ
มีการเปลี่ยนรองเท้าอ่ามีการเปลี่ยนชุดอ่า
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะแยกว่าโซนเนี้ยเป็นโซนที่สะอาดระดับหนึ่งละคนต้องมาล้างมือก่อนเข้ามาล้างมือก่อนทุกคนก็คือมีการปลอดเชื้อระดับหนึ่งอ่าแต่ถามว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอ
sterile สุดไหมก็ยังอ่าแต่ว่าพอเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นโซน sterile zone sterile zone ก็คือเป็นโซนปลอดเชื้อละหมายความว่าทุกคนที่เข้ามามีการจำกัดคนเข้า
ค่ะ
มีการจำกัดคนออกอ่า
ต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้ด้วย
เปลี่ยนชุดมีเปลี่ยนรองเท้ามีการ
ค่ะ
clean แอลกอฮอล์ทุกอย่างพวกนี้พยายามตรงนี้ก่อนจำกัดคนเข้ามาก่อน แล้วข้างในอ่ะเราก็จะมีการ
ค่ะ
control ด้วยด้วยสภาวะอากาศ เพื่อให้สุดท้ายมาห้องตรงนั้นปลอดเชื้อมากที่สุด
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าทุกคนตาม
จริงๆรายละเอียดมันก็เริ่มตั้งแต่ประตูแล้วที่มันแตกต่างจากห้องผ่าตัดปกติทั่วไปอ่า
ค่ะ ค่ะ อืมประตูนี่คือแบบ มันเปิดไม่ออกอะคุณหมอเปิดยากมากเลย
อืมเปิดยากอ่าใช่ประตูห้องผ่าตัดอ่ะจริงๆต้องบอกว่ามันแตกต่างจากประตูทั่วไปนะ
ใช่ ค่ะ
อย่างประตูทั่วไปอ่ะถ้าเคยเห็นห้องผ่าตัดเล็กทั่วไปอ่ะเขาก็จะใช้ประตูแบบนี้แหละแค่ประตูแค่นี้เห็นไหมอ่าเป็นประตูแบบนี้วัสดุของมันก็บางทีก็ใช้ไม้บางทีก็ใช้ ยู พี วี ซี หรือบางทีก็ใช้ลามิเนตอ่ะว่ากันเถอะอ่ะซึ่งวัสดุบางทีแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่สามารถ
ค่ะ
control ได้มีการเกาะของฝุ่นง่ายหรือเปล่ามีการเกาะของเชื้อได้ง่ายหรือเปล่าอ่ะมีไฟฟ้าสถิตหรือเปล่าอะไรพวกนี้ฮะซึ่งไอ้พวกนี้มาส่งผลต่อความปลอดภัยทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแน่นอนว่าพอเป็นห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานและปลอดเชื้อจริงๆอ่ะที่สำคัญที่สุดคือมันจะต้องเป็นแบบ hermetic seal นะ hermetic seal ก็คือมันจะเป็นการซีลอากาศเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ยประตูมันจะหนักมากแล้วก็จะมีการซีลอากาศทั้งหมดคือไม่มีช่องเลยว่างั้นเถอะซึ่งมันจะแตกต่างจากประตูทั่วไปที่มันไม่มีการกักอากาศเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดเราสมมติว่ามันมีช่องอากาศเข้าไปได้อ่ะเชื้อโรคมันก็มีโอกาสจะเข้าไปเยอะมากขึ้นถูกไหมเพราะเราต้องการป้องกันไม่ให้สิ่งภายนอกเข้าไปอ่ะเพราะงั้นมันเลยต้องเป็นประตูรูปแบบแบบซีลเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ซีลอ่ะสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่มีทางที่จะ
ค่ะ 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 เชื้อโรคเข้าอืม ค่ะ
control อากาศในห้องอ่ะให้มันเป็นบวกได้เลยความดันในห้องก็จะเป็นศูนย์หมด
ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แต่ที่ใหม่สะดุดตาสุดๆเลยนะคะ คุณหมอนี่ค่ะ ก็คือฝ้าด้านบนนะคะ อันนี้แอร์อยู่ตรงไหนคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าวัสดุทั้งหมดของเราอ่ะอ่ามันก็จะมีเป็นวัสดุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่กันความดันได้ต้องต้องเข้าใจว่าตอนนี้ห้องของเราอ่ะมันเป็นความดันบวกเพราะงั้นพอเป็นความดันบวกอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนมีคนดันห้องตลอดเวลาเพราะงั้นอ่ะถ้าเกิดเราใช้เป็นวัสดุทั่วไป
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเหมือนวัสดุที่กั้นห้องขึ้นทั่วไปอ่ะมันก็จะไม่สามารถกันความดันได้อ่าหนึ่งคือเรื่องไฟฟ้าสถิตเรื่องการเกาะของฝุ่นนะเรื่องการเกาะของเชื้อโรคพวกนี้มันต้องน้อยที่สุดการมีร่องทั้งหลายเนี่ยมันต้องน้อยที่สุดเพราะงั้นมันก็จะเหมาะสมสำหรับการที่เป็นพื้นผิวชนิดเดียวแล้วมีการเกาะของฝุ่นยากๆอ่าเพราะงั้นห้องผ่าตัดจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดอยู่แล้วคือจะเป็นลักษณะของฝ้าแล้วก็จะเป็นพื้นผิวที่กันการติดเชื้อไม่ใช่ว่าทุกโรงพยาบาลนะส่วนใหญ่อะถ้าเป็นโรงพยาบาลพวกโรงเรียนแพทย์อะส่วนใหญ่กับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำใหญ่ๆนะอ่าเขาก็จะใช้เป็นลักษณะแบบนี้เกือบหมดแอร์ตัวเครื่องของมันอะจริงๆแล้วมันอยู่เหนือฝ้าขึ้นไปเลยแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดตัวเนี้ยของเราอ่ะมันคือแอร์มันคือเป็นตัว
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
clean room ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยช่องทั้งหลายเห็นไหมฮะมันเป็นตัวปล่อยอากาศลงมา
ค่ะ ค่ะ
ตัวช่องที่อยู่บนฟ้าที่มันมีหลายๆช่องเนี่ยมีสี่ช่องเนี่ยอ่าซึ่งไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวปล่อยอากาศลงมาไอ้แผ่นใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยทำไมมันถึงต้องใหญ่ใช่เพราะว่าแผ่นในพวกนี้มันเป็นแผ่นเขาเรียกว่า
อ่าค่ะ เป็นระบบกรอง
HEPA filter ซึ่ง HEPA filter เรารู้อยู่แล้วมันเป็นตัวกรองให้เชื้อเพราะปกติอากาศมันผ่านออกมาใช่ไหมปกติอากาศมันต้องผ่านมีเชื้อโรคปนก่อนมีเชื้อโรคมีฝุ่นทั้งหลายอยู่ก่อนใช่ไหมพอมันผ่านลงมาเลยอ่ะแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออากาศมันก็จะมีเชื้อโรคอยู่มีเชื้อโรค่มีฝุ่นอยู่เต็มไปหมดคนไข้ผ่าตัดอยู่ก็มีโอกาสติดเชื้อเพราะงั้นอ่ะเราก็ต้องมีการกรองก่อนเพราะงั้นยิ่งแผ่นกรองเราใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เกิดการกรองเชื้อได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นอ่ะเพราะงั้นอ่ะมันเลยเป็นที่มาว่าแผ่นมันเลยต้องเต็มฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ่าใช่เพื่อที่ทำให้อากาศที่มันผ่าน
ค่ะคุณหมอ ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะเต็มฝ้าเลย
HEPA filter มาแล้วมันก็กรองเชื้อไป
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้อากาศที่มันออกมาเนี่ยที่มันลงมาจากฝ้าตรงนี้ทั้งหมดมันปลอดเชื้อแล้วแล้วก็ไอ้ตัว
ค่ะ
control ที่มันใหญ่มากๆตรงนี้อ่ามันก็จะ
ค่ะคุณหมอ
control ในเรื่องของอุณหภูมิซึ่งอุณหภูมิในห้องผ่าตัดคุณใหม่มาจะรู้สึกหนาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่หนาวมาก
อ่า เพราะอุณหภูมิในห้องผ่าตัดจริงๆเขาจะเซตไว้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศา เพราะว่าอุณหภูมิที่เย็นมากๆจะทำให้การเติบโตของเชื้อเนี่ยมันช้ามันน้อยลงคุมความชื้นด้วยอยู่ที่
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้าสิบห้า ถ้าเกิดชื้นเยอะเกินแน่นอนฝนตกมากๆอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยถ้าฝนตกมากๆแล้วเราไม่มีระบบควบคุมเชื้อห้องมันก็ชื้นมากๆพอห้องมันชื้นมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเติบโตของเชื้อก็จะง่ายขึ้นอ่ะมันเลยเป็นที่มาว่าเราเลยต้อง
ค่ะ ค่ะ
control ทุกอย่างคือเราต้องการให้ห้องนี้มันมีความดันเป็นบวกสุดท้ายอ่ะคนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงปลอดภัยที่สุดปลอดเชื้อที่สุดจริงๆ
ปลอดเชื้อ
detail มันเยอะให้หมอพูดทั้งหมดมันไม่ไหวหรอกจริงๆแต่ความแตกต่างของห้องผ่าตัดกับห้องผ่าตัดธรรมดาแล้วกันนะก็
ค่ะ ค่ะ
detail ต่างกันเยอะห้องผ่าตัดธรรมดาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พื้นอ่ะก็จะมักจะเป็นอะไรเป็นพื้นกระเบื้องซึ่งแน่นอนการที่ใช้พื้นกระเบื้องแบบนั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีร่องนึกออกไหมอ่ะซึ่งร่องตรงนั้นอ่ะเป็นตัวสะสมของเชื้อโรคเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ลองเห็นไหมไอ้ตรงที่ยาแนวอ่ะก็จะเป็นสีดำๆซึ่งไอ้ตรงนั้นคือฝุ่นคือเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
ยาแนวใช่ค่ะ
key เหมือนเดิมเราสุดท้ายเราต้องการให้ห้องเราอ่ะปลอดเชื้อมากที่สุดอ่ะเพราะงั้นอ่ะพื้นตรงกระเบื้องเนี่ยของเราอ่ะทั้งหลายเราก็จะใช้เป็นพื้นกระเบื้องที่มันไม่มีร่องเลยใต้พื้นตรงนี้เราก็จะมีการฝังก็ทองแดงทั้งพื้นเลยนะป้องกันไฟฟ้าสถิตอีกหมอมีการใช้เครื่องมือเทียบกับกับไฟฟ้ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดกับคนไข้ได้ถูกไหมซึ่งแน่นอนการที่เราฝังไฟฟ้าสถิตเหมือนกาวทั้งหลายอ่ะมันก็จะป้องกันให้คนไข้ไม่มีการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
spark เกี่ยวกับไฟในตัวคนไข้เลยโอกาสมันเกิดน้อยนะแต่ว่าไม่ให้มันเกิดเลยก็ดีกว่าไหมการสะสมของเชื้อโรคก็น้อยการเกี่ยวกับการเกิดไฟฟ้าสถิตก็น้อยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผนังนี้เนี่ยหมอเลือกสีเองเลยจริงๆของหมอหมอใช้เป็นวัสดุเป็นตัวกระจกเป็นกระจกอบแก๊สแล้วก็กันเชื้ออ่าตัวผนังอ่ะมันมีได้หลายแบบอย่างห้องผ่าตัดของเราอีกห้องหนึ่งอ่ะเราก็จะใช้เป็นเป็นวัสดุ
เพราะว่า ค่ะ ค่ะ
compact laminate แต่ว่าต้องบอกว่าสุดท้ายอ่ะ goal คืออะไรของผนังอ่ะเราก็ต้องหนึ่งคือแข็งแรงมากๆมีความหนากว่าผนังทั่วไปเพราะว่าผนังทั่วไปอ่ะแน่นอนมันสมมติว่าใช้แค่
ค่ะ ค่ะ
smart board ธรรมดาหรือว่าใช้เป็นยิปซัมอย่างเงี้ย
ค่ะคุณหมอ ค่ะ
มันก็จะบางมากๆเพราะงั้นน่ะพอมันบางมากๆแน่นอนมันกันความดันเพราะห้องเราเป็นบวกมันเหมือนมีคนผลักตลอดนึกออกไหมอ่ะเพราะงั้นถ้าใช้ผนังทั่วไปผนังนี่ยุบอย่างนี้เลยนะมันจะแอนแอนออกไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเพราะงั้นอ่ะหนึ่งคือเราต้องใช้ผนังที่แข็งแรง
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแล้วหนามากๆอ่าสองก็คือเราต้องการให้พื้นผิวเราอ่ะมันหนึ่งกันไฟฟ้าสถิตให้มากที่สุดสองคือการเรื่องการเกาะติดของเชื้อโรคหรือฝุ่นให้มากที่สุดทำความสะอาดง่ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอ อ๋อ
สามารถเช็ดออกได้ง่ายที่สุดท้ายมามันก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอ่าส่วนสีทำไมหมอถึงเลือกอันนี้เพราะว่าจริงๆหมอไปอ่านวิจัยนะฮะก็มีการพูดถึงในเรื่องของบรรยากาศและห้องผ่าตัดนะสีของห้องผ่าตัดเนี่ยส่งผลต่อผลลัพธ์เลยนะเพราะว่าสุดท้ายมาความเครียดภาวะ stress ทั้งหลายเนี่ยที่คนไข้เดินเข้ามาเนี่ยเราเป็นบรรยากาศที่เหมือนการรักษาเป็นการผ่าตัดมากๆคนไข้จะเครียดแล้วพอเครียดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะส่งผลเหมือนกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออหมอเลือกใช้เป็นสีลักษณะแบบนี้ด้วยชมพูอ่อนๆ pink สีของคลินิกเรานั่นแหละ
ค่ะ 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 ชมพูอ่อน ดูโอเคค่ะ เราถัดมาอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นนี่เลยเครื่องดูดไขมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของคุณหมอนะคะใครที่อยากดูข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเครื่องดูดไขมันนะคะ คุณหมอไอซ์อธิบายข้อมูลไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ถัดมาที่ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นระบบอะไรคะคุณหมอ มีสีเขียวสีเหลืองด้วย ไฟแดงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เนอะ
ก็อันนี้เขาจะไม่เรียกเป็นว่าเป็นระบบอีกระบบหนึ่ง
ค่ะ
pipeline system นะฮะก็มันโผล่ออกมาเท่านี้เพราะจริงๆที่เหลือหมอซ่อนไว้หมดอ่า
อ๋อซ่อนไว้ตรงไหนคะใต้
จริงๆตรงนี้มันเป็นแก๊สอ่ามันใต้ผนังอ่าใช่ซึ่งตรงนี้มันจริงๆมีโครงข่าย
ผนังเลย ค่ะ
pipeline แก๊สนะฮะที่จะเป็นตัวนำส่งแก๊สออกมานะฮะอ่าซึ่งแก๊สที่เราใช้ก็จะมีตัวออกซิเจนมีอากาศแล้วก็จะมี
ค่ะ สีเขียว
vacuum ออกซิเจนแน่นอนเราเคสเยอะอ่ะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้พวกถังแก๊สเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเชื่อมมาจากที่ข้างนอกตรงนั้นก็จะเป็นถังแก๊สที่วางกันเยอะๆเรียงรายตรงนั้นอ่ะก็จะเป็นตัวนำส่งแก๊สมาที่นี่เพื่อทำให้เราสามารถส่งออกซิเจนไปที่คนไข้ได้แล้วก็ตัวอากาศทำไมคนไข้ต้องงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องมีอากาศ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> แต่เพราะปกติอ่ะเวลาคนไข้ดมยาคนไข้ดมในระยะเวลานานนึกออกไหมฮะอ่ะซึ่งถ้าเราใช้ออกซิเจนอย่างเดียวให้คนไข้อ่ะนึกออกไหมว่าปกติเวลาอากาศที่เราหายใจอ่ะเราไม่ได้มีออกซิเจนอย่างเดียวนะออกซิเจนเรามีแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพราะงั้นอ่ะถ้าเราเอาออกซิเจนแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เข้าไปที่คนไข้แล้วคนไข้หายใจในระยะเวลานานอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้เยื่อบุอักเสบได้ไอ้ตรงนี้เป็นตัวนำออกซิเจนอย่างเดียวเพราะงั้นอ่ะเป็นที่มาว่าเราจะต้องเอาอากาศด้วยซึ่งแน่นอนอากาศอ่ะดูเหมือนมีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
แต่จริงๆอ่ะถ้าย้อนเข้าไปดูมันจะมีเครื่องนึงใหญ่ๆเลย
ค่ะ
เป็นตัวผลิตอากาศมาใช่เพราะว่าอากาศที่เข้าให้คนไข้ดมอ่ะแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีตัวตัวเครื่องหนึ่งเลยที่ดูดเอาอากาศภายนอกมาใช้แล้วก็ปรับความชื้นปรับน้ำให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ที่สุดอ่าแล้วก็ปลอดเชื้อที่สุดด้วยแล้วถึงจะนำส่งมาให้คนไข้หายใจได้แน่นอนเพราะงั้นเวลาคนไข้หายใจเราก็จะไม่ได้ใช้ออกซิเจนอย่างเดียวมันก็จะใช้เนี่ยทั้งออกซิเจนผสมกับตัวอากาศที่เราหายใจกันนะแต่ว่าเป็นอากาศที่ควบคุมความชื้นมาแล้วแล้วก็ควบคุมเรื่องความสะอาดแล้วอ่าถึงจะทำให้คนไข้สามารถหายใจได้ใช่ไหมอ่าสองก็เป็น
อากาศ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อ่าแล้วอีก
vac อันนี้ก็เป็นตัวดูดนั่นแหละก็คือเป็นดูดบางทีคนไข้เวลาวางยาสลบเงี้ยมีมีปัญหาเรื่องน้ำลงน้ำลายเงี้ยก็จะมีการดูดน้ำลายออกมาให้เงี้ยสามารถต่อไอ้ระบบเนี้ยมันก็จะไปที่หลังบ้านเราระบบหลังบ้านเราก็จะมีเครื่องอีกเต็มไปหมดเลยมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าระบบ
ระบบหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
duplex duplex หมายความว่ามี
ค่ะ
standby สองอันเสมออ่าหมายความว่าอะไรจริงๆทุกอย่างแม้กระทั่งตัวระบบ
ค่ะ
clean room นะกับตัวเนี้ยทุกอย่างของหมอจะมีสองเครื่องไว้เสมอเป็นสองระบบเสมอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
duplex หมายความว่าถ้ามีอะไรก็ตามเสียมันจะสามารถ
ค่ะ ต้องมี
run อีกอันหนึ่ง spare แล้วสามารถใช้งานได้ทันทีแล้วสมมติว่าเราไม่มี
สำรองไว้ เสียขึ้นมา
spare ไว้แน่นอนมันคือชีวิตคนไข้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะคุณหมอ
อ่าเพราะงั้นอ่ะเราก็เลยทุกอย่างทุกอย่างแม้กระทั่ง clean room ด้านบนอ่ะหมอจะมีสองอันไว้หมด
ค่ะ นอกจากระบบพวกนี้แล้วข้างล่างคืออะไรคะ
อ๋อก็คือจริงๆตัวไฟ ปลั๊กไฟของเราทั้งหมดนะฮะต้องบอกว่าเรามีระบบไฟสำรองฉุกเฉินอ่าคือสุดท้ายมันออกมาเป็นปลั๊กเนี้ยจริงๆเราจะมีสีแดงสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสีแดงของเรามันหมายความว่ามันมีระบบสำรองฉุกเฉินหมายความว่าเป็นห้องห้องไฟฟ้าสำรองจะมีตู้หนึ่งใหญ่ๆวางไว้อยู่อ่าซึ่งไอ้ตัวนั้นเป็นตู้สำรองไฟ
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าไฟตรงนั้นมันจะ supply ห้องเราถ้าเกิดสมมติว่าทั้งเส้นถนนราชพฤกษ์เนี้ยนะตุ้มไฟดับหม้อแปลงระเบิดอ่ะการผ่าตัดทุกอย่างหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องมอนิเตอร์ทั้งหลายเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้อยู่
ฝนตก ค่ะ
ก็สามารถรักษาหรือทำการผ่าตัดคนไข้ได้จบการรักษาแบบ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงได้สบายๆ อันนี้เป็นฝั่งของคุณหมอวิสัญญีแพทย์แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตั้งแต่เครื่องมอนิเตอร์อ่าวัดตั้งแต่ความดันวัดออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากทางการหายใจของคนไข้อ่ามีเครื่องดมแก๊สอ่ามีเครื่องปล่อยยานอนหลับในแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ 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 ค่ะ
detail ของมันอ่าแต่หลักๆก็คือเป็นเครื่องมอนิเตอร์ชีพจรคนไข้ทั้งหมดซึ่งชีพจรเนี่ยมันมอนิเตอร์ได้หลายอย่างอ่ะซึ่งของเราเราก็เลือกใช้เป็น
อืม ค่ะ อ่า
advance ทั้งสุดหมดแล้วก็เป็นเครื่องที่ทำให้คนไข้หลับก็จะมีทั้งเป็นตัวปล่อยแก๊สแล้วก็ตัวปล่อยน้ำอ่าหลักๆสรุปประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นตรงช่องตรงนี้อีกค่ะ อีกจุดหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้มันคืออะไรคะคุณหมอที่อยู่ด้านล่างตรงนี้
โอเค ก็เป็นช่อง grille ออกนะฮะอ่ะจริงๆตรงนี้
ช่องกริลออก
ใช่ก็เราต้องพยายาม control ทุกอย่างแม้กระทั่งทางเข้าของอากาศ
ค่ะ
และทางออกของอากาศเราก็ต้อง control ด้วย
ค่ะ
เราจะได้ออกแบบการไหลเวียนของอากาศเนี่ยประตูของเราทั้งหมดแม้กระทั่งผนังประตูเนี่ยเราก็จะไม่มีช่องอ่าแล้วเราจะมีช่องแค่ช่องเดียวคือช่องนี้อ่าใช่เพื่อให้อากาศตรงนี้ออกไปจากทางนี้ทางเดียวเราก็ออกไปจากไปจากภายนอกเราเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดันเชื้อทุกอย่างออกไปตลอดเวลาเพราะงั้นห้องเราเป็นความดันบวกก็จะดันดันเชื้อโรคดันฝุ่นดันทุกอย่างเนี่ยให้มันออกไปจากห้องนี้เพราะงั้นห้องเราก็จะปลอดเชื้อ
ค่ะ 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 แล้วอย่างนี้หมอไอซ์มีวิธีที่แบบให้คนไข้ได้เลือกดูไหมคะ อย่างเช่นเทคนิคต่างๆที่ดูว่าเออคลินิกเนี้ยค่ะ ความมาตรฐานจริงๆ มีความปลอดเชื้อจริง
อ่ะจริงๆก็มีขอเขาดูรูปก็ได้หรือว่าขอใบดูใบพวกนี้หลักๆก็เนี่ยดูถ้าติดแอร์ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ใช่
ๆค่ะ
clean room อยู่แล้วนะฮะครับอ่านี่ก็เป็นเทคนิคในการดูอ่าประมาณนั้นนะครับ
เทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการดูนะเทคนิคที่จะเลือกคลินิกที่ทำการดูดไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือควรเลือกคลินิกที่มีความพร้อมในทั้งห้องผ่าตัดนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันทันสมัยมาตรฐานรวมไปถึงคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญด้วยเนอะ
ใช่ ครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอไอซ์มากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับห้องผ่าตัดนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ใครที่มีความสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกับคุณหมอได้เลยนะคะ รวมไปถึงใครที่อยากรู้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถดูได้ที่เพจ amara clinic ได้เลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย